มันพอดีกันเลยอ่ะ
ชุดก็แมทเฉยเลย
ผมแต่งมากนะ
โอ้
ดูดิ
ยินดีด้วยนะครับ
บรรลุแล้วค่ะนะขอเพิ่มนะคะ
อะไรฮะ
ขอเพิ่ม
อาจจะจำนวนครั้งต่อสัปดาห์ไปดูกันเอาเองแล้วกันเพราะฉะนั้นทั้งคู่ไปเดทกัน
ฉันมีความรักและฉันมีความสุขแมชดีแบบ
แต่สิ่งที่น่าประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเป้าหมายในชีวิตของเธอทั้งสองคนนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน
การหาเงิน
ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับคุณเห็นเป้าหมายของสองสาวแล้วนะครับซึ่งไม่ต่างกันนักอาจจะมีรายละเอียดที่ต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องของการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ดับไฟอีกหนึ่งคนและพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราครับ
เชิญค่ะ
มานี่มานี่แกหมอยเข้ามาพอดี แก
โทษนะครับ
นี่ ความฮาของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมแล้วชุดก็แมทเฉยอ่ะ
ใช่มันพอดีกันเลยอ่ะ
ชุดก็แมทเฉยเลย
ผมแต่งมากนะ
โอ้
ดูดิ
ยินดีด้วยนะครับ
บรรลุแล้วค่ะนะขอเพิ่มนะคะ
อะไรฮะ
ขอเพิ่ม
อาจจะจำนวนครั้งต่อสัปดาห์ไปดูกันเอาเองแล้วกันเพราะฉะนั้นทั้งคู่ไปเดทกัน
ฉันมีความรักและฉันมีความสุขแมชดีแบบนี้ไม่คบกันดีครับเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเธอไม่ติดเรื่องอายุจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ไม่ค่อยติดเรื่องอายุเท่าไหร่ครับ
คอแห้งแล้ว <laughs> จริงเหรอนี่เราห่างกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ก็10 ปี เอ๊ะใช่ไหมครับ
ตั้ง10 ปีเลยนะ
ก็10 ปีครับ
ไม่ซีเลย
ไม่ใช่ผมมันไม่ซีอยู่ครับเป็นคนไม่ซีเรื่องอายุอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วแบบชอบผมตรงไหนล่ะครับ
ก็เป็นคนที่ activity เยอะดีแล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเอง
อืมอืม
เพราะว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองเหมือนกันแต่งตัวทีก็ประมาณ2-3
อืม
ชั่วโมง ใช่ใช่ก็โอเคนะคะเป็นผู้ชายดูแลตัวเอง
ขอบคุณครับ
อาจจะดูแลเราได้เอ๊ะ <laughs> เลือกเราเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> เออจริงๆผมชอบรอยยิ้มอะ แล้ว <laughs> ว่าหมายถึงว่า เออดูเราน่าจะแบบสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนน่าจะเป็นคนเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ย ไม่ชอบผมไม่ชอบให้ชีวิตเคร่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่แบบโปรไฟล์ใน Tinder นี่คือแบบยังไงบ้างล่ะครับหมายถึงว่าปกติก็เล่นใช่ไหมครับ
เล่นปกติเล่น Tinder เอาจริงนะใช่
อืมแล้วส่วนใหญ่รูปที่ลงใน Tinder เป็นรูปประมาณไหนครับหรือว่ากิจกรรมที่แบบตั้งโปรไฟล์อะไรเงี้ย
กิจกรรมทั่วไปเลยทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ปกติเที่ยวบ่อยไหมครับต่างจังหวัดเที่ยวอะไรนะครับ
เที่ยวธรรมชาติ บ่อยค่ะ
อืมบ่อยนะ
ถ้ามีโอกาสก็คือไปเลยใช่
อ๋อครับ
เราน่าจะไปด้วยกันได้นะคะเอ๊ะ <laughs> ใช่ไหมเธอไปเที่ยวคือแบบไปคนเดียว
<laughs> อยู่แล้วครับ <laughs> บางทีก็ไปคนเดียวครับแต่บางทีก็กลุ่มเที่ยว
อืม อือหือ
ด้วยกันเลยครับส่วนใหญ่ก็บางทริปก็ไม่มีใครอยากไปกับเราหรอกเพราะ <laughs> เราไปปีนเขาอย่างเงี้ยไป ดำน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยมันใช่มันบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย
มันจะโหดไปนะ จะโหด เดี๋ยวเรารออยู่ข้างล่างเขาให้เธอปีนโอเค
เออ ได้ครับแบบนั้นก็ได้ครับแบบถ่ายรูปเล่นไปอะไรเงี้ยอะไรใช่ใช่
<laughs> ใช่ เออใช่เราโอเค